ภูมิใจเสนอ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dear Esther Landmark Edition นะครับผม ซึ่งบอกตรงว่าผมก็ไม่รู้ว่าแม่งคือเกมอะไรเหมือนกันนะ เพราะว่ามันให้ฟรีมาเนาะ Steam เนี่ย ผมก็เลยไปจัดมาเลยหนึ่ง step นะครับผม นะ พื้นที่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับหนึ่งจิกเองนะครับผม แล้วก็ลองไปสตาร์ทดู เผื่อมันเป็นอะไรที่จำแมวนะครับ
Dear Esther, I sometimes feel as if I've given birth
ให้ ความแบบว่าหลอนๆยังไงไม่รู้ นะ
to this island.
เออ
Somewhere between the longitude and latitude, a split opened up
มันเป็นเกมที่เหมาะกับผมมากเลยครับ
and beached remotely here.
ผมชอบอะไรที่มัน ลี้ลับมากเลย แต่ผมไม่ถูก
No matter how hard I colony it,
ไม่ถูกชะตากับสิ่งหนึ่งก็คือภาษาอังกฤษนั่นเองนะ
it remains a singularity,
ซึ่งกู ไม่รู้เรื่องเลย
an alpha point in my life that refuses all hypothesis.
เวรจริง
I return each time leaving fresh markers that I hope, in the full glare of my hopelessness, will have blossomed into fresh insight in the interim.
เออมันก็แบบ ว่า เกมเกมสองร้อยบาทนะ เออ มันมันจะบอกราคาอยู่ถึงถึงมันจะแจกฟรีก็เถอะนะครับ สองร้อยบาทนี่ถ้าได้แบบขนาดนี้ก็ เออ สวยดีนะ อะไรเงี้ย เอ้า แม่งให้กูเริ่มเล่นแล้วล่ะเนี่ย โอเค โอเค พวกมึง <laughs> กูเห็นอะไรแวบๆว่าเมื่อกี้ เกมผีแหละนะ เออ ไอเราก็นึกว่า cutscene อะไรหรือเปล่าเมื่อกี้ เอ้ย อ่า โอเค เหมือนมีสูตร สูตรคณิตปะหรือสูตรฟิสิกส์หรือสูตรอะไรเนี่ย อันนี้เราเราต้องจำไปไหมเนี่ยสูตรเนี้ย เผื่อมีผลต่อด่านข้างหน้าหรือเปล่านะไม่รู้ มันมันเป็นเกมแนวไหนกูยังไม่รู้เลยตอนเนี้ยนะ แต่จากที่เห็นเงาแวบๆแล้วก็ เกมผีเปล่าวะทุกคน โอเค ตรงนี้ตันนะ ตรงนี้ตัน เออ ไอเสาไฟตรงนั้นอะเราต้องไปให้ถึงเสาไฟตรงนั้นนะ ตอนเนี้ยอะไรก็ได้ กูอยากเจอคนมากเลยตอนเนี้ย เออ ให้อารมณ์แบบว่า อ่า เราก็ยังไม่เจอผีสักตัวนะแต่ว่ามัน แค่บรรยากาศเราก็ทำให้เราขนลุกแล้วอะ แล้วทางข้างล่างมันไปไหนวะ เราเดินขึ้นข้างบนได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้
Donnelly reported the legend of the hermit, a holy man who sought solitude in its most pure form.
โอเค บรรยากาศแบบโคตร อึมครึมอะ
Allegedly, he rowed here from the mainland in a boat without a bottom, so all the creatures of the sea could rise at night to converse with him.
มีถังสี ตรงนี้ ไม่มี โอ้โห ไอ้เชี่ยตรงนี้โคตรเชี่ย
How disappointed he must have been with their chatter.
กูต้องเข้าไปไหมอะ
Perhaps now, when all that haunts the ocean is the rubbish dumped from the tankers, he'd find more peace. They say he threw his arms wide in a valley on the south side, and the cliff opened up to provide him shelter.
ทุกคน ครับ แม่ง
They say he died of fever one hundred and sixteen years later.
รู้จักเพลงนี้ป่ะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คง ต้องขอลองอะ
The shepherds left gifts for him at the mouth of the cave, but Donnelly records they never claimed to have seen him.
ของ Big Ass อะ โอ้โห ไอทางข้างหน้าแม่งโคตรไม่น่า
I have visited the cave and I have left my gifts, but like them,
เข้าอะ เฮ้ย
I appear to be an unworthy subject of his solitude.
มันมีไฟกระพริบ แต่ว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วครับมัน นะมันมันตันนะโอเค ออกจากถ้ำนี้ก่อน แม่ง โอ้แล้วตอนนี้ผมผมแบบเปิดเปิดเสียงร้อยนะ มันก็เลยให้ความรู้สึกแบบว่า ตื่นเต้นได้แบบ เอ้ย เอา ถ้าตกลงมาอย่างนี้ คือยังไง เราก็ไปฝั่งหนูไม่ได้เลยถ้ำอ่ะ มีทางขึ้นหรือเปล่าวะ ทำไงอ่ะ อ๋อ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 ขึ้นทางข้างหน้านี่เลี้ยวขวา โอเค มันวิ่งได้ไหมวะทุกคนฮะ
When you were born, your mother told me, a hush fell over the delivery room. A great red birthmark covered the left side of your face.
โอเค ใจกูมันบอกว่าอย่า เพิ่งขึ้นวะ
No one knew what to say, so you cried to fill the vacuum.
เผื่อมีอะไรให้สำรวจ
I always admired you for that, that you cried to fill whatever vacuum you found. I began to manufacture vacuums, just to enable you to deploy your talent. The birthmark faded by the time you were six, and had gone completely by the time we met,
อันนี้คือ
but your fascination with the empty and its cure remained.
เฮ้ยแปลกนะ มันเป็นอะไรที่ผมแบบ มันอยู่ในตำราเรียนอะ มันคุ้นมากเลยอะ โอ้แม่งเป็นเป็น เกม
I have found the ship's manifest, crumpled and waterlogged under a stash of paint cans.
ไขปริศนาเปล่าวะ
It tells me that along with this present cargo, there was a large quantity of antacid yogurt bound for the European market. It must have washed out to sea. God knows there are no longer gulls or goats here to eat it.
ไม่น่า ใช่นะ ประตูรถ ประตูรถที่ไหม้ด้วย แล้วตกลงมาจากข้างบน แม่งเกิดอะไรขึ้นวะ และดนตรีแม่งก็บิ้วจังเลยเนี่ย โอ้โห very good โอ้โอเค บรรยากาศนี่แบบ <laughs> โอ้ ใครก็ได้เอากูออกจากตรงนี้ที โอเค เออ ผมลองกดดูทุกปุ่มแล้วนะ มันเหมือนมันไม่ให้วิ่งนะเกมเนี้ย โอเค บรรยากาศนะ กูเปิดพัดลมเบอร์สามเลยตอนเนี้ย แม่งเหมือนเหมือนในเกมเลยตอนเนี้ย บรรยากาศนี่แบบ หลอนวะ เอาจริง โอเค ตอนนี้เราขึ้นมาแล้วนะครับทุกคน ไป ไอเสาตรงนั้นแม่งอยากไปมากเลยนะ
The mount is clearly the focal point of this landscape. It almost appears so well placed as to be artificial. I find myself easily slipping into the delusional state of ascribing purpose, deliberate motive to everything here. Was this island formed during the moment of impact? When we were torn loose from our moorings and the seatbelts cut motorway lanes into our chests and shoulders, did it first break surface then?
เอาจริงไหมทุกคน ผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ถ้าแม่งมันพูดภาษาไทยได้อะ <laughs>
When someone had died or was dying, or was so ill they gave up what little hope they could sacrifice, they cut parallel lines into the cliff, exposing the white chalk beneath. You could see them from the mainland or the fishing boats, and notice and aid, or impose a cordon of protection, and wait a generation until whatever pestilence stalked the cliff paths died along with its hosts.
อะไรอะ
My lines are just for this, to keep any would-be rescuers at bay. The infection is not simply of the flesh.
ซ้ายหรือขวาทุกคนเฮียแม่ง ซ้ายแม่งมันดูสว่างสว่างไงไม่รู้ แต่เคยได้ยินคำโบราณเปล่า ขวาร้ายซ้ายขวา งั้นไปเลย <laughs> ขวาร้ายซ้ายดี งั้นเอาร้ายก่อนนะ เอาร้ายออกไปก่อน ขอไปขวาก่อนแล้วกัน
I quote directly, a motley lot with little to recommend them. I have now spent three days in their company.
อ้าว มึงจะให้กูเลือกทำไมเนี่ย
That is, I fear, enough for any man not born amongst them.
ในเมื่อทางมันเชื่อมกันเนี่ย โอ้กูปวดหัวเลย What the fuck
Despite their tedious inclination to quote scripture, they seem to me the most godforsaken of all the inhabitants of the Outer Isles.
เหมือนตรงนี้มันไปได้หรือ เปล่า โอเค โอ เค
Indeed, in this case, the very gravity of that term, forsaken by God, seems to find its very apex.
เอ้ย ข้าง หน้าเรานี่หรือเปล่าว่าที่มันมี
It appears to me that Donnelly, too, found those who wander this shoreline to be adrift from any chance of redemption.
ถ้ำ เฮ้ยเรือ
Did he include himself in that, I wonder?
มีคนเปล่าวะ โอ้ เรือล่ม มันเป็นเรือที่พังอะโอเค ฉันจะไม่ สไลด์ลงหรอกนะ
Dear Esther, I met Paul.
แต่ทางนี้ก็มันก็ไป ได้
I made my own little pilgrimage.
เดินเหยียบน้ำหน่อยไม่เป็นไรหรอก
My Damascus, a small semi-detached on the outskirts of Wolverhampton.
ไป
We drank coffee in his kitchen and tried to connect to one another. Although he knew I hadn't come in search of an apology, reason or retribution, he still spiraled in panic, thrown high and lucid by his own dented bonnet.
โอ้ย ฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย
Responsibility had made him old. Like us, he'd already passed beyond any conceivable boundary of life.
โอเคครับ ทุกคน เฮ้ย
I find myself increasingly unable to find that point where the hermit ends and Paul and I begin.
วิ กูนึกว่าเอเลี่ยน
We are woven into a sodden blanket, stuffed into the bottom of a boat to stop the leak and hold back the ocean.
แต่ถ้าจำไม่ผิดเราเห็นแสง ไฟออกมาจากตรงนี้นะ ไม่รู้ใครส่องไฟฉายใส่หน้าเรา เออจะ แบบ
My neck aches from staring up at the aerial. It mirrors the dull throb in my gut where I am sure I've begun to form another stone.
เฮ้ยเนี่ยมันสูตรอะไรเนี่ย
In my dreams, it forms into a perfect representation of Lot's wife,
มันสูตรอะไรอีกแล้วเนี่ย กูจำไม่ได้ว่าวิชา ไหนเนี่ย กูต้องเอาไปใช้ไหมเนี่ยฮะ
head over her shoulder, staring along the motorway at the approaching traffic in a vacuum of fatalistic calm.
เฮ้ย เหมือนมีคนอยู่เลยวะตรงเนี้ย แม่งมีแต่ปริศนา คำถามที่ไร้ซึ่งคำตอบ เฮ้ย กูหลอนวะ ดนตรีก็บิ้วซะเหลือเกิน เฮ้ย หายใจบ่ทั่วท้องเลยเนาะสู้เนาะ โอ้กอด ดนตรี ดนตรีแม่งหลอนระดับสิบ เว้ยน้ำใสมาก ถ้ามีเสื้อให้เปลี่ยนกูจะลงไปเล่นอยู่ นะ
He still maintains he wasn't drunk, but tired. I can't make the judgment or the distinction anymore. I was drunk when I landed here, and tired too.
โอ้ my god โอ้ my god
I walked up the cliff path in near darkness and camped in the bay where the trawler lies beached. It was only at dawn that I saw the bothy and decided to make my temporary lodgings there. I was expecting just the aerial and a transmitter stashed in a weatherproof box somewhere on the mount. It had an air of uneasy permanence to it. Like all the other buildings here,
มัน คืออะไรวะตรงเนี้ย
erosion seems to have evaded it completely.
มันคืออะไรอะ แบบว่า เตาถ่านหรือเปล่าวะ เอาไว้ให้เอเลี่ยนย่างชาบูอะไรเงี้ย ทุย โอ้โห เฮ้ยพระอาทิตย์ขึ้นเหรอ ทำเอากูคิดไปเอง เออ วิวนี่ใช้ได้นะ ดูดิ โคตรสวยอะมองลงมา เอาละครับเราไปต่อกันดีกว่านะ เออ หลังจากที่ชมวิวเสร็จแล้วก็ ไป อย่าให้มีอะไรที่มันแบบว่าหยุดยั้งเราได้ เอ้ยนี่มันช่องแคบมะละกาหรือเปล่าเนี่ย ฮะ จะพาเราไปไหนเนี่ย คือ อิหยัง
Dear Esther, I have now driven the stretch of the M five between Exeter and Bristol over twenty-one times. But although I have all the reports and all the witnesses, and have cross-referenced them within a millimetre using my Ordnance Survey maps, I simply cannot find the location. You'd think there would be marks to serve as some evidence.
อ๋อ เอ้า เล่นได้แล้วนี่ หว่า
It's somewhere between the turn-off for Sandford and the Welcome Break services.
โอเค
But although I can always see it in my rear-view mirror, I have as yet been unable to pull ashore.
ไอเราก็นึกว่าเล่นเล่น ไม่ได้ อ๋อทาง ตันโอเค ตลอดเลยไอเราก็เข้าใจว่าเป็น cutscene ตลอดเลย โอ้ยเรือ เรือว่ะทุกคน โอเคครับผม ก่อนที่เราจะลงไปสำรวจเรือนะครับ พี่ขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม นะ เดี๋ยวเรามาติดตามความหลอนไว้กัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ เออ เดี๋ยว อี พี หน้า part หน้าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดไฟเล่นกันดีกว่านะ <laughs> แบบนี้แม่งหลอนจริงว่ะทุกคน โอเค ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พี่ด้วยนะครับ แล้ว อี พี หน้าเจอกันนะครับ ทุกคน สวัสดีครับ